สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับวันนี้นะครับกอล์ฟอยู่บนรถ FORD Ranger Sport นะครับ ก็กำลังจะเอารถไปส่งมอบลูกค้าครับ วันนี้นะฮะเราก็ขับกัน พอสมควรนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอัตราบริโภคกัน นะครับก็เดี๋ยว พูดคุยกันนะครับพูดคุยกันเรื่อง ราคารถที่ปรับ นะครับแล้วก็ ดูเกี่ยวกับการใช้ระบบกันนะครับ ตัวผม ผมก็ เพิ่งมาสังเกตได้ไม่นานเนาะว่าช่องผมตอนผมขับรถไปส่งมอบลูกค้าผมผมไม่ได้ติ๊กไว้ใน playlist ใช่ไหมครับแล้วทุกอันที่ไม่ได้ติ๊กไว้ใน playlist นั้นมีเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับตัว ขับนะครับเกี่ยวกับการขับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำ playlist ใหม่เนาะ นะครับตอนคลิปลงไปแล้วก็ยังไม่แน่ใจนะว่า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 ปรับว่าปรับ playlist เสร็จหรือยังนะครับก็เดี๋ยวปรับใหม่นะครับแล้วก็ต่อไปนี้นะครับตอนขับไปส่งก็ มันจะดูแบบ ซ้ำๆวนๆอ่ะเนาะแต่ก็จะทำนะครับเพื่อให้ลูกค้าทุกคนเอ่อบางทีดูคลิปนี้ก็อธิบายไม่เข้าใจมาดูคลิปนี้แล้วก็อธิบายเข้าใจนะครับ ก็ จะได้ใช้งานได้นะครับทั้งหมดเนาะของเกี่ยวกับรถเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรถที่มี cruise control ปกติ limit speed นะครับหรือตัวที่มี adaptive มีกล้องอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับอ่ะก็จะทำเกี่ยวกับการใช้เนาะแล้วก็เรื่องของจริงๆแล้วเกี่ยวกับการตั้งค่าทำนู่นทำนี่ผมมีคลิปลงมาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับเป็นปีแล้วเนาะนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เราก็วนกลับมาทำใหม่นะครับในในรูปแบบใหม่ๆนะฮะลูกค้าซื้อรถกับกอล์ฟเนาะมันต้องไม่ได้แบบแค่แบบ แค่ซื้อรถอะ ใช่ปะมันจะต้องหนึ่งใช้งานได้ครบนะครับแล้วเราก็จะต้องให้คำปรึกษาแก้ปัญหาลูกค้านะครับได้ในตอนที่ลูกค้ามีปัญหาเนาะ ก็นี่เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเกี่ยวกับ การขับเนาะพูดคุยกันเรื่องราคากัน นะครับแล้วก็ดูอัตราบริโภคนะครับ วันนี้นะครับเอ่อผมมาวิ่งมาแล้วนะครับหลังจากเติมน้ำมันเนี่ยผมวิ่งมาแล้วห้าสิบโลนี่ผมให้ดูนะ ห้าสิบโล ก็ วิ่งมาชั่วโมงหนึ่ง นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับจะจามโอ้ย โอ้ย นี่ขอโทษครับ แล้วก็ อันนี้คือบ้านลูกค้านะครับเราต้องวิ่งอีกสิบชั่วโมงเนาะอีกเจ็ดร้อยสามสิบห้ากิโลนะครับถ้าเราไม่หลง นะฮะก็วันนี้ก็ยาวๆกันไปครับ ผมเติมน้ำมันมาก่อนนะครับรอบแรกเนี่ยผมเติมมา สองพัน บาทนะครับผมเติมมา สองพัน บาทเนาะ เงินในตัวตอนนั้นมีอยู่ สองพัน นะครับ บัตรเครดิตไม่มีเงินในบัญชีโอนเต็มก็เลยแบบเอาเติมมาก่อนละกัน สองพัน นะฮะผมว่าไม่ถึงหรอกเนี่ย ต่อให้ขับแบบเรื่อยๆยังไงก็ไม่น่าถึงนะ นะครับแต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวลองดูครับว่ามันได้ขนาดไหนเนาะเราก็เอาจากการใช้งานนะครับ แบบ แบบเราครับขับส่งแบบสไตล์เรา นะครับไม่มีแน่นอนที่ผมจะสร้างตัวเลขเนาะแบบ วิ่งแปดสิบ วิ่งเก้าสิบ อย่างเงี้ยเพื่อให้แบบตัวเลขมันออกมาเยอะๆอ่ะ มัน มันทำไม่ได้ นะครับ เนาะคือจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกนะวิ่งตามบางทีแบบกฎหมายกำหนดนะครับบางเส้นก็เก้าสิบยาวอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะแล้วมันก็มันก็ถูกแหละแต่ว่าบางเส้นมันมันไม่มีอะครับมันขับได้ถนนมันโล่งอะเนาะเราจะขับเก้าสิบเพื่อให้โชว์เรื่องของอัตราการบริโภคจริงๆว่าแบบไม่วิ่งทีสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดผมก็ผมก็คง คงคงยากนะฮะผมก็วิ่งจริงๆอะนะครับบางทีร้อย ร้อยสิบยาวร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบนะครับมันก็มีสลับสลับสลับกันไปนะครับขึ้นอยู่กับ เอ่อความโล่งกับถนนเนาะนะฮะอ่ะ ก็เดี๋ยวดูกันนะครับเพราะว่าหนึ่ง ในรถคันนี้เปลี่ยนล้อนะครับใส่ร้อยยี่สิบนิ้วครับอ่าใส่ร้อยยี่สิบนิ้วแล้วก็ใส่ยางโตโยเนาะ ส่วนใหญ่ลูกค้าผมเนี่ยแทบจะแปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใส่ร้อยยี่สิบก็จะใส่โตโยเนาะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆสมัยก่อนตอนแรกเลย ใช่ไหม เราใส่โอตานิ คนอื่นเขาใส่ยางอะไรกันไม่รู้เราใส่โอตานิเราเราแบกก่อนเลยแบกเวทก่อนใส่โอตานิ นะครับเพราะว่าตอนนั้นโตโยยังไม่มี เอ ที สาม ออกมาเลยเนาะเราใส่โอตานิราคาก็จะสูงกว่านะครับแต่ว่าการใช้งานก็ก็ทน นะครับผมว่าทนก็ขับได้นะครับแล้วก็ แบรนด์หลายแบรนด์นะครับมันก็เข้ามาเนาะอย่างที่เห็นเห็นกันที่ Ford ชอบแต่งกันนะครับ แต่เราก็ หลังจากโอตานิปุ๊บ เราก็กระโดดมาน่าจะเป็นโตโยเลยเนาะ นะครับแล้วก็กระโดดมาเป็นโตโยเลยเพราะว่า Next Gen ออกไม่นานก็โตโยก็ออกมาตอนนั้นก็เป็นยาง แก้มดำเนาะเราก็กระโดดมาเป็นโตโยเลนโซ่มีบ้างนะครับเลนโซ่มีบ้างปะปายนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเราคุยกันแล้วลูกค้าบอกว่าเฮ้ยก๊อฟพี่เคยใช้พี่เคยใช้ยางยี่ห้อนี้พี่รับได้กับราคาพี่โอเคกับราคา แถมผมติดได้นะครับพี่อ่าแต่ถ้าเกิดบางคนไม่เคยใช้แล้วจะให้ผมแถมไอ้ยางที่แบบ แบบการขับขี่คือเรารู้อะครับ เรารู้ว่ามันเป็นยังไงอะเออผมก็ ผมก็ไม่อยากแถมเนาะแต่ถ้าเกิดลูกค้าเคยใช้มาแล้วอย่างเงี้ยหรือเคยใช้ยี่ห้อที่มัน มันดาวกว่าพวกนั้นมาแล้วอย่างเงี้ยอ่ะแล้วขับได้รับได้อ่ะตอนเปลี่ยนก็ได้นะครับเพราะว่าทั้งหมดนะครับการใส่ล้อใส่ยางขึ้นอยู่กับปัจจัยนะนะครับมันมีเรื่องของเอ่อตัวเงินเนาะที่จะต้องจ่ายนะครับอ่ะเหมือนแบบเอ้ยเราแถมโปรตัวนี้ใช่ไหมครับลูกค้าบอกว่าเอ้ย ก็ ปรึกษากอล์ฟก็บอกตัวนี้ไม่ดีต้องเพิ่มเป็นตัวนี้นะฮะอ่าตอนมันเพิ่มมาปุ๊บเนี่ยราคามันไม่เหมือนกัน นะครับ ราคามันไม่เหมือนกัน นะฮะแต่ผมก็จะเรียนลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าฟรีตัวนี้ถ้าเพิ่มเงินเท่านี้เป็นตัวนี้ตัวนี้นะครับแล้วก็ให้ลูกค้าเลือก แต่ถ้าเกิดถามผมอยากให้ลูกค้าวิ่งที่มันดีๆนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดเรามีงบผมบอกแน่นอนเลยครับ กล้าพูดเลยว่า ยางที่มันมากกว่าที่ราคามันสูงกว่าตัวนี้เกรดดีกว่าตัวนี้มีไหมก็มีนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สมเหตุสมผล นะครับ จากที่ใช้มาที่ เอ่อคนที่เขาไปขับกันนะครับ พูดกันก็ถือว่าสมเหตุสมผลก็ถือว่าดีก็เนี่ยนะครับ เราก็ติดเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แม็กยี่สิบ แม็กเลนโซ นะครับแม็กเลนโซนะวีนอม นะครับอ่าเลนโซวีนอมวีอะไรวะ มันมีชื่อรุ่นนะครับ ผมจะผมน่าจะ วี ที สาม มั้ง วี ที สาม นะครับ วี ที สาม วี ที ห้า เนี่ยแหละ น่าจะ วี ที สาม นะครับนะครับ Lenso Venom นะครับ แล้วก็จับคู่กับยางโตโย เอ ที นะครับ เดี๋ยวไปดูอัตราบริโภคกันว่าประมาณ แปดร้อย โลเนี่ยนะครับ ใช้อัตราบริโภคไปเท่าไหร่ นะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ อ่านะครับ เราก็มาต่อกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราไปดูการใช้รถเนาะ นะครับ เรามาคุยกันเรื่องราคารถดีกว่า นะครับ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวตอนลงไปเนี่ย ราคารถมันน่าจะปรับแล้วเนาะ นะครับ ราคารถมันน่าจะปรับแล้วนะครับ ผมก็พยายามไล่แจ้งลูกค้านะครับว่าตั้งแต่หนึ่งสิงหาไปนะครับ ราคารถจะโดนปรับนะครับ แทบทุกรุ่น ผมใช้คำนี้ก่อนดีกว่านะครับ แทบทุกรุ่นนะครับ จากที่ Ford ได้แจ้งมานะครับ เรามาเริ่มจาก Ranger ก่อน นะฮะที่แจ้งมาตอนนี้คือปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาททุกรุ่น นะครับ หนึ่งหมื่น บาททุกรุ่น ยกเว้น Ranger Raptor นะครับ Raptor ยังไม่ไปนะครับ จากที่ข้อมูลแจ้งเข้ามานะครับ ก็นอกนั้นขึ้นหนึ่งบาท หนึ่งหมื่น บาททุกรุ่นนะฮะอ่านั่นเท่ากับว่า ราคา Stormtrak หรือ เอ็กซ์ แอล เอส หรือ เอ็กซ์ แอล Plus ราคาจะปรับเพิ่มหมดนะครับ ตั้งแต่ล่างยันบน นะฮะ ก็ตอนนี้เว้นกันอยู่ที่ Raptor เนาะ ส่วน Everest นะครับ Everest ปรับเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทุกรุ่นในเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ในเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ Everest นะ นะฮะ ก็ตัว เทน ตัวสปอร์ต ตัว ไทเทเนียม ตัว Wildtrak นะครับ ขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่า ส่วน Everest วี หก ไม่ขึ้น นะครับ Everest วี หก ไม่ขึ้น นะครับ แล้วก็ตัว Short Wheelbase นะครับ Short Wheelbase ก็คือตัวกระบะช่วงสั้นที่ท้ายเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นก็ไม่ปรับราคา นะฮะ อันนี้ผมมาแจ้งก่อนนะนะครับ แล้วถ้าเกิดมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนอะไรยังไงก๊อฟก็จะอัปเดตนะครับ ให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบนะฮะ ก็เหมือนที่ก๊อฟแจ้งนะครับ ว่าถ้าเกิดใครเปิดเรื่องของเอ่อแจ้งเตือนไว้นะครับ ทางช่อง YouTube อ่ะมันก็จะมีแบบเรื่องพวกอย่างเงี้ยนะครับ อ่ามาอัปเดตข่าวสารกัน นะครับ แบรนด์อื่นลงเนาะบางท่านอาจจะสงสัยนะครับตอนผมแจ้งลูกค้าไปนะครับผมแจ้งลูกค้าไปตั้งแต่ช่วงน่าจะช่วง ก่อนกลางเดือนนะครับ ลูกค้าผมบอกเลยว่าเฮ้ยแบรนด์อื่นเขาลงกันทำไมแบรนด์เราขึ้นนะครับ ก็ต้องต้องแจ้งอย่างนี้ก่อน นะฮะว่าเอ่อ จริงๆเนี่ยเรื่องของตัว Euro Five เนี่ย Ford จะขึ้นราคามาตั้งแต่ตอนปรับ Euro Five แล้วเนาะนะครับ ตั้งแต่ตอนปลายมีนานะครับ ปลายมีนาเข้าเมษานะครับ แต่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงมอเตอร์โชว์นะครับ มันก็เลยมีการพูดคุยกันก็เลย late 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 ออกมานะครับ ก็เลยมาอยู่ในช่วงสิงหาแทน นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าใครที่ดูก๊อฟอย่างต่อเนื่องก็มีอยู่ช่วงนั้นก๊อฟก็จะบอกอยู่แล้วว่าพี่ราคาจะขึ้นแล้วผลสุดท้ายไม่ขึ้นใช่ไหมครับ จริงๆผมไม่เคยโกหกนะนะครับ ว่าเฮ้ยราคาจะขึ้นเพื่อบีบให้ลูกค้าจอง อันนี้ผมไม่เคยนะ แต่ผมได้รับแจ้งมาแบบไหน ผมก็จะแจ้งลูกค้าไปแบบนั้น ถ้าเราโดนหลอกเราจะโดนด้วยกัน นะครับ ผมใช้คำนี้ ถ้าเราโดนหลอกเราโดนสับขาหลอกนะครับ เราจะหลงทางไปด้วยกันทั้งคู่นะครับ เนาะนะครับอ่ะแต่ว่า จริงๆแล้วคือเขาแจ้งมาแหละนะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นแต่มันยังไม่ขึ้น นะครับ ก็ ผลสุดท้ายมันก็ขึ้นนะครับ จริงๆ แต่มาขึ้นตอนนี้ นะฮะของเราก็ ปีนี้ก็ขึ้นสองรอบใช่ไหมครับ ถ้ารวมที่ครั้งนี้จะขึ้นอีกก็ ก็ขึ้นสองรอบก็สองหมื่นกว่าบาท ถ้าเอเวอเรสต์ก็ ก็อยู่ประมาณสักเท่าไหร่สามหมื่นเนาะใช่ไหมเอเวอเรสต์ก็ขึ้นมาประมาณสัก สามสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ยแหละนะครับ ก็ก็ไล่ขยับกันขึ้นมานะครับ เราไม่ได้ขึ้นเป็นก้อนเดียวนะครับอ่าเราก็กลายเป็นขึ้นมาเป็นสองขยักนะครับ แต่ขึ้นจริงนะครับ ครั้งนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรที่จะแบบ ไป เป็นตัวหยุดยั้งให้ไม่ขึ้นไหม เพราะว่าตอนนี้ผมก็เห็นหลาย ๆ ท่านเซลล์หลาย ๆ ท่านเนาะก็ประกาศกันแล้วนะครับ ก็ครั้งนี้น่าจะของจริงแล้วล่ะนะฮะว่าขึ้นชัวร์ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครยัง สนใจอยู่นะครับ เป็นรุ่นไหนตัวไหนอย่างเงี้ย บางที่อย่างเงี้ยที่ราคาไม่ขึ้นมันอาจจะเป็นรถที่ ลงมาแล้วนะครับ ก็ลองลองสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับอ่ะ ท่านใดสนใจตัวไหนก็ลองพูดคุยกันมาก่อนนะเผื่อมันมีรถที่ลงมาก่อนแล้ว แล้วมันทำราคาเดิมได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็อันไหนที่ทำให้ได้เราก็จะทำให้ นะครับ ลองพูดคุยกันเข้ามาก่อน เนาะ มาผมก็เปิดกันเรื่องราคาก่อนเลยอ่ะเรามาดูกันนี่ ผมวิ่งมาสองร้อยสามสิบห้ากิโลแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ สิบสองจุดสอง นะครับสามชั่วโมงอะนะครับ เหลืออีก เหลืออีกเอ่อเจ็ดชั่วโมงสี่สิบนาที นะครับนี่เจ็ดชั่วโมงสี่สิบนาทีก็อีกห้าร้อยกว่าโล นะครับ ก็จะถึงที่หมาย เนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราตอนนี้ก็เริ่มโล่งแล้วล่ะครับ นะครับ เราเริ่มหลุดในจุดที่แบบ เริ่มมีรถหนาแน่นจนตอนนี้มาโล่งแล้วเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยว นี่เรามาดูกันนะครับ เรื่องของตัวระบบนะครับ แล้วก็ ตัวรถนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ตัวนี้นะครับเป็นเอ่อ Ranger Sport นะครับ เป็นตัวแพ็กเกจ B นะครับแพ็กเกจ B ก็คือมีตัวช่วยการขับขี่ที่แบบ เทียบเท่ากับตัว Wildtrak ตัว Stormtrak นะครับ หรือว่าตัวที่เป็นเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงของพวก Everest นั่นแหละครับ ก็คือตัวเดียวกัน รถคันนี้ก็จะมีกล้องรอบคัน นะครับ มีกล้องรอบคัน มีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ มีเตือนจุดบอด มีเตือนกันชนเมื่อถอยนะครับ แล้วก็เนี่ย มาพวกนี้ก็จะเป็น Adaptive Cruise Control แล้วนะ คือควบคุมความเร็วแบบ รักษาระยะห่างนะครับ นี่ของเราเป็นแบบรักษาระยะห่างนะครับ แล้วของเราเป็นแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะ คือ ถ้าเรียนง่ายๆก็คือเบรกยันศูนย์อะนะครับ เบรกเบรกยันศูนย์นะครับ มี Adaptive แล้วดียังไงนะครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปที่แล้วที่ก๊อฟขับ Raptor เนาะนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ ใช้งานได้แต่ ทางโล่งอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันวิ่งในเมืองก็วิ่งได้อะนะครับ มันวิ่งในเมืองก็วิ่งได้ เพราะอะไรมันมันใช้ระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้ ถ้าเป็น cruise control ปกตินะครับ มันก็จะต้องวิ่งทางไกลแบบนี้ใช่ไหมครับ โล่งๆหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเรากดควบคุมความเร็วปุ๊บเนี่ยเราเอาเท้าออกจากคันเร่งกันใช่ไหมครับ แล้วเราก็รอเบรก แต่มันจะใช้งานในเมืองไม่ได้เพราะอะไร เพราะในเมืองมันเบรกบ่อย นั่นเท่ากับว่าเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวกดเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวกดมันก็มันก็ไม่ต่างอะไรกับการขับรถธรรมดาถูกไหมใช่ไหมครับ อ่า แต่ตอนมี Adaptive อะครับมันมันตัดเรื่องของตรงนั้นไป เพราะว่า รถคันข้างหน้าหยุดรถเราก็หยุดแต่รถคันข้างหน้าไปรถเราก็ไปนะครับ แต่เงื่อนไขของการหยุดแล้วไปต่อเนี่ยคือสามวินะครับ ภายในสามวินะ นะครับ แต่มันก็มีวิธีการขับอยู่นะครับอ่ะให้มันใช้งานได้ หลากหลายขึ้นนะครับ กับการใช้งาน แต่ตอนเราจะไปใช้ในที่ที่มันเขาเรียกอะไรครับรถเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง เราก็ต้องให้เข้าใจระบบแล้วเราก็ต้องชินระบบก่อนเนาะนะครับ แต่มันก็ใช้งานได้อะ อย่างนั้นเท่ากับตัว cruise control ของเราในรถรุ่นนี้เลือกได้เป็นแบบทั้งปกติและเป็น Adaptive นะครับ ใช้งานแล้วกดปุ่มบนนะครับ วิ่งอยู่เท่าไหร่ก็กดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนกดปุ๊บมันก็จะมีสามขีดข้างขวาขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะดับไปก็คืออะไร ระยะนะครับ ความห่างที่เราจับกับรถข้างหน้านะครับ เราเลือกได้นะครับ มันมีทั้งหมดสี่ระดับนะ เราก็เลือกได้ ตอนนี้ผมตั้งความเร็วอยู่หนึ่งร้อยหกนะครับ เอาเอาสักร้อยสิบก็ได้ เผื่อเขามีกล้องนะครับเนี่ย อันนี้คือผมเอาเท้าออกนะครับ ผมเอาเท้าออกนะ เห็นไหมถ้าผมไม่แน่ใจในกล้องได้ยินเสียงไหมครับ ที่รถมันเร่งเครื่องขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาก็เร่งเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็ชะลอเอง นะ เดี๋ยวดูก่อนมีรถคันข้างหน้าให้เขาชะลอไหม เนี่ยเขาก็จะเร่งเองชะลอเองนะครับ นะครับ เบรกเอง ก็พูดง่ายได้ยันติดไฟแดงอะครับ หรือคันข้างหน้าชะลอแบบ ชะลอยันแบบหยุดอะเนาะนะครับ มันก็ ง่าย นะครับ ง่ายมากขึ้น นะครับ เห็นไหมในตัวรูปจอนะ ตัวนี้นะครับ สามารถใช้งานพร้อมกับ ระบบ Lane Keeping ได้ นะครับ ใช้งานพร้อมกับระบบ Lane Keeping ได้ ถ้าเราไม่ใช้ Lane Keeping ใช่ไหม เราก็จะโยกออกซ้ายออกขวาได้ เนี่ยเหมือนที่ก๊อฟทำอยู่นี่ เห็นปะ นะครับ นะครับ เราก็สามารถโยกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้งานนะครับ กับตัว Lane Keeping นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม รูปแบบมันก็เปลี่ยนไป นะครับ คือระบบควบคุมความเร็วของเราอะนะครับ มันสามารถตั้งได้นะว่าแบบอยากให้รถอยู่กลางเลนก็ได้ จะเปิดปิดก็ได้นะครับ ใช้งานได้เนาะ ก็มาตั้งที่ที่จอกลางได้นะครับ จอกลางตรงนั้นได้นะครับ เห็นปะ แล้วก็เลือกใช้งานได้แบบนี้ได้ อันนี้คือผมเปิดหมดนะ เห็นไหม เราใช้งานคู่กับเลนก็ได้ ตอนรถมันออกนอกเลนปุ๊บ เดี๋ยวมันก็ดึงกลับ นะครับ เราเปิดเอาไว้มันก็ดึงกลับ เนี่ยแล้วรถมันก็จะพยายาม ตั้งเปิดไว้นะครับ ให้อยู่กลางเลน รถมันก็พยายามขับให้ตัวมันเองอยู่กลางเลนอย่างเงี้ย นะครับ นี่ผมเอามือออกนะ นะ มือนึงถือกล้องมือนึงเอาออก เห็นไหมครับ มันก็สะดวกสบายมันก็ง่ายนะครับ ง่ายมากๆ แต่เอาออกนานๆเขาก็จะให้จับพวงมาลัยนะครับ ให้จับพวงมาลัยเพราะอะไร เพราะมันอันตราย นะฮะ อ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพวกรถ Stormtrak ที่เป็นโมเดลใหม่ๆเนาะ หรือว่าตัว เขาเรียกอะไรครับเอ่อตัวที่เป็น เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสี่ นะครับหรือพวกตัว Euro ไฟว์ เนี่ย การตั้งเรื่องของการจับพวงมาลัยเนี่ย ถี่กว่าตัวนี้อีกนะ ถี่กว่าที่เป็นตัว Euro โฟร์ อีกนะ Euro โฟร์ นี่ยังเอามือออกได้นานนะ นะครับกว่าจะเตือนยังเอามือออกได้นานนะ ตอนเป็น Euro ไฟว์ เนี่ย เอามือออกแป๊บเดียวครับเขาจะให้เตือนให้จับพวงมาลัยเลยจับพวงมาลัยเลยเพราะอะไรครับมันอันตรายนะครับคือแต่ถ้าเกิดเราจับพวงมาลัยอยู่ เนาะใช้งานแบบจับพวงมาลัยอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับมันก็จะไม่เตือนมันเป็นเรื่องของน้ำหนักของการมีน้ำหนักในการขืนพวงมาลัยนะแต่ถ้าเกิดผมจับพวงมาลัยไว้แค่นี้ นะครับระบบมันก็คำนวณว่าเราไม่จับอยู่ดีนะ นะครับเพราะว่าในการที่รถขับบางทีมันก็ต้องมีน้ำหนัก นะครับในการที่เราขยับพวงมาลัยอะเนาะเพราะถนนมันก็ไม่ได้เรียบขนาดนั้นหรอกเนี่ย มันก็ไม่ขึ้นนะครับก็ขับง่ายครับเพิ่มลดความเร็วก็เนี่ยครับเซตบวกก็เพิ่มเซตลบก็ลบนะครับ อ่า เหยียบเบรกก็หลุดนะครับแล้วก็ กดตัวกากบาทนี้ก็ได้นะครับหรือเหยียบเบรกเนาะก็จะเป็นการยกเลิกเหมือนกันนะครับอ่ะผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะอันนี้ผมเอาเท้าออกหมดแล้วนะนะครับ เห็นไหม นะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับเอาเท้าออกหมดแล้วเนาะ ผม กดตรงกลาง กากบาท เห็นไหมครับระบบก็ยกเลิกนะครับกดตรงกลางกากบาทอีกทีนะครับระบบก็ กลับมาทำงานใหม่ นะครับ ปุ่มตรงกลางเนี่ยนะครับที่เป็นรูปกากบาทแล้วก็ slash ที่เป็นรูปผมเรียกคำว่า resume เนาะนะครับหรือรูปวนกลับมาใช้ก็แล้วแต่นะครับไอ้รูปลูกศรที่มันวนๆกลับมาเนี่ยนะครับก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับแต่คือเอาง่ายๆเลยนะครับมันคือการถ้าเราใช้งานอยู่กดหนึ่งครั้งคือการยกเลิกก็เหมือนเหยียบเบรกอะครับแต่ถ้าเกิดเรายกเลิกไปแล้วแล้วเรากดอีกครั้งหนึ่งมันจะดึงความเร็วที่เราล็อกไว้ล่าสุดกลับมาใช้งานใหม่ นะครับนี่ เนาะ เห็นไหมครับโอ้ใช้งานง่ายมากๆนะฮะใช้งานง่ายมากๆดูเนี่ย ขับสะดวกสบายนะครับแต่ผมย้ำนะครับระบบเนี่ยช่วยให้เราขับรถง่ายนะครับไม่เครียดไม่กดดันนะครับแต่ ยังไงทั้งหมดขึ้นอยู่กับคนขับนะคนขับต้องมีสตินะครับคนขับต้องเป็นคนควบคุมรถเป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่ารถมีให้ซึ่งแล้วซึ่งทุกอย่างแล้วฉันปล่อยเลยทีนี้นั่งเล่นมือถือกันทำนู่นทำนี่ไม่ได้นะครับมันอันตรายนะนะครับระบบเนี่ยพวกนี้ตอนผมมา ใช้ให้ดูนะครับผมก็ใช้ให้ดูแบบ อย่างเงี้ยเลยนะครับกับสถานการณ์จริงๆแต่ ทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมนะนะครับ เท้านะครับผมเอาออกจริงนะครับทุกครั้งที่ผมถ่ายเนี่ยผมเอาออกจริงๆนะครับเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมเอาออกมายกขาขัดสมาธิทั้งสองข้างหรืออะไรไม่ใช่นะครับเนาะเนี่ยผมก็ต้องให้มันอยู่ใกล้นะครับไว้เตรียมพร้อมที่มันเบรกได้นะครับ แล้วก็ต้องมองกับระยะเนาะเนี่ยมันมีอะไรไหมนะครับคนขับนะเป็นหลักนะครับต้องมีสตินะครับ เนาะ อ่าขับรถให้ปลอดภัยส่วนใหญ่เป็นคนขับระบบพวกนี้นะครับมันคือตัวช่วยการขับขี่ นะครับรถเราไม่ได้เป็น autopilot นะฮะเป็นตัวช่วยการขับขี่นะครับอ่ะอย่างนั้นก็มาแจ้งนะครับก็เดี๋ยว โล่งๆเนาะเดี๋ยวก็เรามาขับกันอีกเราจะได้ดูอัตราบริโภคกันไปด้วยนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ เราก็มาต่อนะครับตอนนี้วิ่งมาจะหกร้อยเจ็ดสิบโลเนาะ นะครับแล้วก็ใช้ น้ำมันไป สิบเอ็ด จุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็เกือบเก้าชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้ผมแวะเติมน้ำมันไปอีกห้าร้อยแล้วนะนะครับ สองพัน แรกผมรู้อยู่แล้วว่าไม่ถึงเนาะก็แวะเติมเพิ่มอีกห้าร้อยนะครับก็ทีมนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ แล้วเราก็เหลืออีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดโลนะครับก็จะถึงที่หมายนะฮะแต่ว่าผมอะตอนแรกบอกว่าจะถ่ายตรงที่โล่งๆแล้วก็มาทำคลิปขับใช่ไหมครับปรากฏทำไม่ได้ครับฝนตกหนักมาก มากจริงๆนะครับแล้วก็ หลังจากฝนตกหนักปุ๊บเอ่อ จี พี เอส ท่านนำทางมานะครับก็พาขึ้นมาอีกแล้ว นะครับ แล้วมันก็ฝนตกจนเนี่ยครับก็เลยมาถ่ายให้ดูก่อนนะครับว่า เนี่ยว่าอัตราบริโภคเนาะตอนนี้จะอยู่เท่านี้นะครับเพราะนี่แดดเริ่มออกแล้วนะครับแล้วผมก็จะต้องขับอยู่ในนี้ครับ อยู่ในเขาไปอีก อีกร้อยโลอ่ะ ปวดหัวเลย จี พี เอส พามา <laughs> ให้วิ่งอยู่บนนี้ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบโลโห เป็นลูกๆนะครับ แต่ก็เนี่ยครับเอาขับสองมาขับนะครับมันก็เป็นเป็นเป็นถนนนะครับไม่ได้ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบโหดร้ายขนาดนั้นแต่ก็ไม่มีสิทธิ์ทำความเร็วแล้ว เนาะแล้วก็ตอนมาขับในพื้นที่อย่างนี้ผมก็อาจจะเอ่อไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ การใช้ระบบหรืออะไรนะครับเพราะในสถานการณ์ในการขับมันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกันเนาะ นะฮะ อ่ะ ก็ยังไงนะครับเดี๋ยวรอตอนถึง นะครับแล้วเดี๋ยวก็พาไปดูนะนะครับถ้าเกิดเนี่ย ผมก็ต้องวิ่งความเร็วประมาณนี้ครับห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยนะครับ ลองดูนะครับว่าตอนไปถึงเนี่ยนะครับอัตราบริโภคจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ นี่ เราก็จะถึงลูกค้าแล้วนะครับนี่ฝนยังตกอยู่เลย นะครับ แต่ว่าตกไม่เยอะแล้วนะครับ ก็วิ่งมาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับ สิบสองจุดหนึ่ง เนาะสิบชั่วโมงกว่านะครับน้ำมันเราก็เติมไป สองพันห้าร้อย รอบแรก สองพัน รอบที่สอง ห้าร้อยนะครับก็เหลืออยู่ร้อยกว่าโล เนาะนี่เหลืออยู่ร้อยกว่าโลนะครับ ก็นี่ทันเลิกลูกค้า นะครับ สบายๆนี่ก็ถึงแล้ว ก็หน้าฝนนะครับขับมาก็แจ้งลูกค้าเลยบอกครับพี่เละ วิ่งกันมารถ ส่งลูกค้าเนาะกับรถ ส่วนตัวนะครับ สีขาวกับสีเทา วิ่งไปวิ่งมาเป็นสีส้มกันหมดแล้ว นะฮะเพราะว่าฝนตกแล้วก็ทำถนนมานะฮะก็อันนี้วิ่งมาในร้อยยี่สิบนะ อันนี้ผมให้ดูนะครับ อันนี้คือ เอ่อร้อยยี่สิบนะครับ แม็กเลนโซ่ยี่สิบนิ้วแล้วก็ยางโตโยนะฮะก็ให้ดูอัตราบริโภคเนาะ นี่ก็เดี๋ยวเอารถเข้าไปส่งแล้วถึงแล้ว เข้าซอยแล้ว นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ สอบถามโปรโมชั่น นะครับเราก็ พูดคุยกันได้นะฮะ สะดวกไปรับรถเองไปได้ไม่สะดวกเรามีบริการจัดส่งนะครับไฟแนนซ์เราก็เซ็นถึงที่รถเราก็ส่งถึงที่นะฮะ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับช่วงนี้หน้าฝนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ